สวัสดีค่ะ ชื่อกนกวรรณบุญคงนะคะ ชื่อเล่นชื่อมดตะนอยค่ะ ก่อนที่จะมารู้จักพระเจ้านะคะ สมัยก่อนก็รู้จักพระเจ้าตอนช่วงม.6 จะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นเด็กที่คิดมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะ แล้วก็เห็นแก่ตัว แล้วก็หยิ่งด้วย <laughs> เป็นคนที่หาความสุขยากมาก มีความวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้จักพระเจ้าจากการที่คุณแม่นะคะ ตอนนั้นท่านป่วยเป็นอัมพฤกษ์ แล้วก็มีคนมาประกาศพระเยซูกับท่าน และท่านก็รับเชื่อ และท่านก็ได้รับการรักษาให้หายนะคะ แล้วก็สามารถเดินได้นะคะ จากที่เดินไม่ได้ แล้วก็นิสัยของท่านก็เปลี่ยนไปมาก เป็นคนแบบดีจากคนที่เป็นคนไม่รักคน ก็เปลี่ยนเป็นคนที่น่ารักนะคะ เราก็เลย มีความสงสัยว่า เอ๊ะ หรือพระเยซูจะมีจริง ก็เลยตัดสินใจรับเชื่อตามแม่เลยค่ะ หลังจากรับเชื่อพระเจ้านะคะ พระเจ้าอวยพรเยอะมากๆนะคะ เหมือนพระพรตามติดชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ สิ่งแรกที่ได้ก็คือสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอะค่ะ เราเป็นคนที่มีความสุขและเราก็เป็นคนที่รักพระคำ เราอ่านพระคำเหมือนคนหิวเลยนะคะ แล้วพระคำก็เริ่มเปลี่ยนทัศนคติของเรา เปลี่ยนมุมมองของเรา ทำให้เราเป็นคนที่รักคนอื่น มีน้ำใจ เปลี่ยนพอความคิดเราเปลี่ยนชีวิตเราก็เปลี่ยนการกระทำเราก็เปลี่ยนคำพูดเราก็เปลี่ยน ทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขมากๆ แล้วก็พระคำของพระเจ้าเป็นสติปัญญาจริงๆในการดำเนินชีวิตค่ะ ก็ได้รับพระพรในเรื่องของการเรียนมากๆนะคะ เราว่าพึ่งพาพระเจ้าตลอด แล้วตอนนั้นอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความที่เราต้องการที่จะอยากช่วยพ่อแม่ประหยัดในค่าเล่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ได้ 5A แล้วก็ได้แทบจะทุกเทอมเลยนะคะ จนเราจบแล้วเราได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยการที่พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าเป็นสติปัญญาเป็นทุกอย่างสำหรับเรา มันทำให้เราได้จบมาแล้วก็มีเกียรตินิยมและนำไปสู่พระพรแผนการต่อไปที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้กับเรา คือเราได้งานที่ดี เรามีเงินที่จะสามารถ support ให้กับพ่อแม่เราซึ่งรับใช้พระเจ้าอยู่ที่ต่างจังหวัดได้ คือเขาก็จะพาคนไปคริสตจักรไปรู้จักกับพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ support เขาในเรื่องของการเงินได้ ผ่านการอวยพรของพระเจ้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็แต่งงานใช่ไหมคะ ก็คราวนี้ สามีเราก็เชื่อพระเจ้านะคะ แต่เขาไม่ได้เดินกับพระเจ้า แล้วเราก็มีลูก แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะอยากไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรเหมือนเดิม แต่ตอนนั้นเราแต่งงานแล้วเราก็มาซื้อบ้านซึ่งมันอยู่ห่างไกลกับคริสตจักร เราก็ขอสามีเราพาไป แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันไกลอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเราก็รู้สึกเหนื่อย เราก็มีปัญหา เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้เขาอะเป็นคนที่จะนำครอบครัวได้ไหมในการที่จะไปติดสนิทกับพระเจ้า จนกระทั่งพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานนะคะ วันนั้นที่ชมการถ่ายทอดสดงานศพของคุณแตงโม ก็เห็นคำว่าสะพานสูง ก็เลยเข้ามาดูว่าอ๋อมีโบสถ์ที่อยู่ใกล้กับบ้านของเราก็เลยไปบอกเขาว่าเนี่ยพาไปหน่อยสิ ก็พาไปครั้งแรกก็ไป พบอาจารย์จากต่างประเทศเทศนานะคะ คราวนี้เขาก็เริ่มจะแบบว่าไม่ไปเดี๋ยวค่อยไปเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยโอเค แต่ขอบคุณพระเจ้าที่น้องสกายนะคะ ก็ไปรบเร้าพ่อเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากไปไหนเลยนะเขาอยากไปโบสถ์ช่วยพาเขาไปหน่อย หลังจากนั้นก็ไปกันอีกครั้งนึงนะคะ อีกอาทิตย์ถัดไปก็ไปเจออาจารย์อนุภาพนะคะ เทศนา และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะ <laughs> กบก็ไม่เคยขาดโบสถ์อีกเลยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าชีวิตติดโบสถ์ไปเลย ก็พระเจ้าน่ารักมากๆ ก็ขอบคุณอาจารย์อนุภาพมากๆนะคะ ขอบคุณอาจารย์วีนาอาจารย์พีทอาจารย์มาเชล ขอบคุณพี่ม้าขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่คริสตจักรค่ะ มดมีสันติสุข มีความชื่นชมยินดีมากๆ เหมือนมดได้สามีคนใหม่ที่มีพระคริสต์เป็นผู้ที่อยู่เหนือเขาอีกทีนึง แล้วเขาก็ปกครองดูแลคนในครอบครัวเขาโดยหลักการของพระเยซูอะค่ะ มันดีมาก มันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ลูกๆก็ได้รับการเสริมสร้างนะคะ ทั้งน้องเกรซและน้องสกายก็รักที่จะ <laughs> ไปคริสตจักรนะคะ สำหรับพ่อแม่นะคะ จริงๆในยุคนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่มันดูยากมาก มันมีสื่อโซเชียลหรืออะไรต่างๆมากมาย แต่เมื่อลูกเรามีพระเจ้าอะค่ะ มันง่ายมาก อย่างเช่นสมมุติมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่สกายเขาก็จะเริ่มมีปัญหา เพราะว่าเขาก้าวเข้าสู่วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีมดก็พูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยฟัง แต่สิ่งที่เขาฟังก็คือพระวจนะคำของพระเจ้า เช่นเราบอกว่าวินัยคือชีวิตนะ เวลาเราพูดพระคำอะไรเงี้ยเขาจะหยุดแล้วเขาจะฟัง หรือบางครั้งที่เขาเผลอเลอ น้องสาวเขาอะเกรซก็จะเตือนสติบอกว่าพี่สกายจงยำเกรงบิดามารดาอะไรเงี้ย <laughs> เขาก็จะเหมือนกับจะนึกขึ้นได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันง่ายกับการปกครองลูกๆมากๆ แล้วก็เหมือนมดอะบางทีถ้าออกเฉยๆเริ่มไม่ให้เกียรติสามีอะไรเงี้ย พระคำของพระเจ้าก็จะเข้ามาทำให้เรากลับใจใหม่ อย่างกบก็เหมือนกัน เวลาที่เรามีพฤติกรรมที่มันไม่น่ารักอะพระคำที่บอกว่าให้รักภรรยาเหมือนกับที่พระคริสต์รักคริสตจักรก็ไปทำให้เขากลับใจแล้วมันเหมือนกับทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและที่สำคัญคือเรารักพระเจ้าเหมือนกันเป้าหมายเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเหมือนกันทั้งครอบครัวในแง่ของการรับใช้เมื่อก่อนอะมดมองการรับใช้เป็นเหมือนภาระแต่ขอบคุณพี่มะนะคะที่พี่มะแบบกล้าที่จะเตือนมดด้วยความรักจริงๆบอกว่าเรามีจุดตรงไหนที่เราจะต้องปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรากลับใจใหม่อย่างเมื่อก่อนนะมดเลิกโบสถ์ปุ๊บกลับบ้านปั๊บก็กลับใจใหม่พี่มะก็บอกเราว่ามันไม่ได้นะมันคือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าโอเคละแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพี่น้องอะต้องปรับปรุงตัวก็ถามพี่มาว่าให้ทำยังไงพี่มาก็บอกว่า เลิกโบสถ์เสร็จก็มาสามัคคีธรรมกับพี่น้องนิดนึงอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามมันก็เลยทำให้เราอะได้เรียนรู้ผ่านการเชื่อฟังและทำตามว่าจริงๆการที่เรามีความสัมพันธ์กับพี่น้องอะมันก็มีส่วนสำคัญมากที่จะทำให้เราอะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นเราเรียนรู้เรื่องความรักเราเรียนรู้พระวจนะคำต่างๆแล้วเราเอามาใช้กับพี่น้องเรามันเป็นการผูกพันตัวจริงๆมันเหมือนเป็นพระกายตามที่เราภาวนาพระคำกันจริงๆอะค่ะก็ร่วมเราใช้ ก็ในทีมอธิษฐานนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นกบก็ชวนให้ไปรับใช้ใน LC การรับใช้พระเจ้ามันทำให้เราเห็นของประทานของเราชัดขึ้นนะคะ เราก็รู้ว่าเรามีของประทานอันนี้นะ แล้วมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ เวลาเราไปรับใช้พระเจ้า เราก็บอกกับพระเจ้าเราไปด้วยท่าทีที่พระเจ้าใช้ลูกนะ เพื่อที่เราจะได้เป็นพรให้กับพี่น้องของเรา หรือบางครั้งที่เวลาคนอื่นรับใช้อย่างเงี้ย มดก็ได้รับพระพร ก็ตอนนี้ก็รู้สึกสนุกมากเหมือนชีวิตแบบได้รับการเติมเต็ม <laughs> ผ่านการรับใช้แล้วก็มุมมองเรื่องการรับใช้เปลี่ยนไปเลยอะค่ะ การรับใช้ไม่ได้เป็นภาระอะไรเลย เมื่อเรายอมที่จะให้กับพระเจ้า พระองค์ก็จะเป็นพระเยโฮวายีเร พระองค์จัดเตรียมทุกอย่างให้กับเราเสมอค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็รักษาอาการป่วยของมดนะคะ มีอาการผื่นขึ้นจนเราคันจนนอนไม่หลับ เรารู้สึกแน่นหน้าอกอะค่ะ คือต้องกินยาแก้แพ้ ซึ่งมันกระทบกับทุกอย่างในชีวิตเรามากๆ แต่มีอยู่วันหนึ่งที่เรานมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจ แล้วมันเต็มล้นมากในพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้รับการรักษา และหลังจากนั้นนะคะ ผื่นมันก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย อาจจะมีนิดๆหน่อยๆ แต่คือไม่จำเป็นต้องทานยา คือสักพักมันก็หายไปอะไรเงี้ย แล้วคือแทบจะไม่ขึ้น มันเหมือนหายไปเลยจริงๆ ก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าน่ารักมากค่ะ พระเจ้าแสนดีมากค่ะ ก็สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะหนุนใจให้กับพี่น้องนะคะ ทุกคนเลยว่าพระเจ้ามีจริงค่ะ พี่น้อง พระเยซูเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิตนะคะ พระองค์แสนดี และพระเจ้า พระองค์สัตย์ซื่อมากๆนะคะ พระองค์รักเรา ไม่มีใครที่จะรักเราได้เท่านี้อีกแล้ว และขอให้เราพึ่งพาพระเจ้า เพราะพระองค์รักเรา และพระองค์รักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอ อยากจะหนุนใจให้ทุกคนนะคะ เดินกับพระเจ้า แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนนะคะ และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวง ให้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ